สวัสดีครับพี่น้องครับ
เท่ากับสิขายอยู่แล้ว
พบกับช่อง
กินไปไหน
บ้านลำเพลิน Official ครับ
ก็อยากทำเคสก็อยากหาทำเคสโทรศัพท์
ได้กับน้องได้เลยด้วย
ได้ได้
สวยมาก
สีสวยแฮง
เสื้อใหม่นะ
สีนี่สวย
นี่
นี่ของคุณ
เสื้อใหม่นะจ๊ะ
นี่หรอ แม่จ๋าแม่จ๋ายังไงจ๋า
นี่ไงให้น้องยกขึ้นได้กันนะ
เสื้อไหมยีหลาสีสีสวยแห้งกับพี่น้องสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ
อืม มีหน่อยแห้ง
หนึ่งสอง
พร้อมจำหน่ายแล้วครับ
สั่งกับ
หรือว่าเบิดแล้ว
อ่าพ่อเบาโทนได้เลยนะคะทุกคน
นี่รูปบ้านนั่นตัวนี้
ฮะ
สวยมากนะ อันนี้คือเสื้อใหม่ลาย
นี่จ้ะ
ลายไทยพี่น้องออกเป็นลายไทย
ไล่ไหม คือเสือคุณครูไหม
ลายดอกลำดวน
อ่าไอ้ดอก
ใคร
มีรูป
ลำดวน
ใครใครจะ
เฮือนนำ
เออ
จองนี่คือสั่งเบาโทนเลยใช่ไหมนี่
มีรูปเฮือน
มีรูปบ้านด้วยนะ รูปเฮียนนั่นแหละ
อันนี้เป็น
สั่งเบาโทนได้เลย
ประมาณ
รุ่นล่าสุดรุ่นไหนล่าสุดเลยครับ
เหนียวหน่อย
เดี๋ยว อันนี้ใครจองนี่ก็คือสั่งเบาโทนได้เลยใช่ไหมนี่
ใหญ่ก็เอ่ยอีกเด้
ใช่ครับ
ใหญ่บ่มีแบบนี้เลย
บด
โอ
บริสนใจ้เด้อพี่น้องเด้อเฝ้าซาซาโอ๊ตมดที่หลัง
เอาจังไดก่อน
เออ
แฮงบอกแฮงงง
จ้า
ซาหมดเดี๋ยวก่อน
ซาหมดอดทีหลังหมายความว่าจั่งใด
อ่าวันหมดที่หลัง
เสื้อไหมยีลาขาวสีสวยแห้ง
ใครอยากได้มีกี่สีนี่
ด้านหลังสวยมากเลย
อันนี้ลายใหม่สั่งมาเบิ่งสีเดียว
ว่าแต่สวยมากอ่ะ
บ้านหอบฝัน
แล้วก็สีมีสีนี้อีกเป็นบ่เจอ
บ้านหอฝัน
เออ บ้านหอบฝัน
มันเปิดเอส
เป็นลายบ่
มันอยากเคสเคสโทรศัพท์แล้ว
มันเคสโทรศัพท์ เพราะว่า
เดี๋ยวหนูเป็นคนเอง
นั่นแหละ
เออ
มันทำได้ถามว่าทำได้ไหมมันก็ทำได้แต่โทรศัพท์แต่ละคนมัน
โอ้ย
มันบ่คือกัน
ใช้มันหลายรุ่น
แม่นมันหลายรุ่น
อืม
ว่าให้เพื่อนแบบถ้าผู้ใดอยากได้คือต่อ
แม่น
ผักมาจองมา
จองนะ
ให้มาจองไว้ซะก่อน
ได้
ตายแล้วกูหลายเครื่อง
สร้างแก้วสิบ่ดีกว่าบ่เนาะ
เดี๋ยว
แก้วสิงามกว่า
เออแก้วกันไหนเนาะ
แก้วหมวกกระเป๋า
หมวก หมวกมันท่านมีหมวก
หมวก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 มีแต่ในคลิป
ถ้าเคสเราต้องไปหา
บอกอ๋อ
ไปหาจุดเคส
หมวกหลาย
แก้วแม่นบ่
ต้นทุนอีกเดี๋ยวเราก็มาสกรีน
อืม หมวกเป็นเองลาย
เอาติดติดมือ
แม่จ๋าแม่จ๋า
เป็นอย่างที่ทั้งหมดอุ้ยปันนี้ยังมีแม่อยู่โอ้
ยังไงจ๊ะบอก
บอก
ห่วย
ยังไงจ้าเนี่ยอันก่อน
นี่ไงยังไงจ้าเนี่ย
บอก
นี่เลย
ตัวจักบาท
สามร้อยห้าสิบบาท
บอกใส่พะนะ
เริ่มต้นที่สามร้อยห้าสิบบาท
เริ่มต้นที่สามร้อยห้าสิบ
เริ่มต้นที่สามร้อยห้าสิบบาทจ้า
อ่า เริ่มต้นสามร้อยห้าสิบ
พ่อกันชัยเมื่อไหร่จะใส่
ไซส์เด็กถึง ไซส์เด็กสามร้อย
เนี่ย
อยากเห็นพอใส่เนาะ
ห้าสิบแล้วก็ไซส์ผู้ใหญ่
โอ้เดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็น
สอง S ถึง XL สามร้อยห้า
สวยนะเนี่ยใส่เหรอคือครูเลย โอ้แม่น
นี่พี่เจเตอร์เดี๋ยวเขาจะเอามาให้อยู่
พอกันชัยใส่ล่ะดูดิมีระดับเลยเด้
สาม XL ถึงหก XL ตัวละสี่ร้อย
อืมเนาะ
ทุกมือจะใช้แต่เสือลูกสาว
ครับค่าจัดส่งคันละห้าสิบบาท
พรีเซนเตอร์
เสืออื่นใส่ไปไหนเลย
อีหลีเห็นมันใส่บางเถื่อกับสีเขียว
ถ้าสนใจก็ ทักมาที่เฟซบ่าวโทน
บางเถื่อกับสีม่วง
มีประมาณเกือบยี่สิบตัว
หรือทักมา
บางเถื่อกับสีชมพูไหม
เออเนาะ
ไลน์ของ
อ่า
มีประมาณเกือบยี่สิบตัว
อันนี้ตัวอย่างสำหรับเฮ็ดเฮ็ดมารอบหลัง
อันนี้สวยนะ
นี่พี่น้องเมืองชัดๆ
ที่เริ่มเปิดจองเมื่อใด
วันที่แปด
ด้านหลังนี่งาม
ตรงนี้จะเป็น
เริ่มจองวันที่แปดนะครับ
งาม
มีฮอดลายเซ็นเด้แม่นบ่
มีจำนวนกัดนะคะทุกคนยี่สิบสี่นะคะ
จำนวนจำกัด
เอาจี
มีฮอดลายเซ็นอุ๋งอิ๋งพร้อม โอ้
สวยสวย
เดี๋ยวมื้อแรงสิใส่ไป
อันนี้ไซส์ S
เปิดตัว
ไซส์ S
แล้วแต่
มีบ้านด้วย เออ
สวยจริงสวยจังทุกคนเสื้อ
กับเสื้อมื้อ
อะไรนะบ้านหอบ
ดอก
หอบฝัน
ลาย
ค่าของขวัญ
เออ
อย่างลายดอกลำดวนนะคะ ทุกคนค่ะ
เสื้อนี้มี story ไอ้เก่าๆตั้งแต่ใส่เสื้อสีขาวมาสมัครเดะนี่
แมน
แม่น
รูปนี้เนาะ
แบบ
ใช่ใช่
ไหนไหน
เออ นี่นี่เห็นบ่นี่
นี่ ไง
ใช่ครับ story
เห็นบ่ นี่นี่เสื้อ
ไง
อ๋อเออเออเอออันนี้แหละคนชอบ
เออ
อันนี้แหละ
มัก โอ้ยบ้าน
อันนี้แหละ
ยิ้มไหมเลย
หอบฝัน
คนชอบ
เลยยิ้มไหม
อืม
หลงย้อนนี่แหละ
เออ ตั้งแต่
อืมเนาะหุ่น
แต่มื้อแรกพู้นเดะนี่
เออ
เออ แต่มื้อแรก
อันนี้มือล้างแล้ว
อันนี้มือหลังอัน
มื้อหลังเออ
อันนี้
นี้ต้องเป็นซุป
มื้อหลังแล้ว
คือสำเร็จแล้วนะ
ตา
เปลี่ยนแล้ว
อันนี้ยัง
นะ
เปลี่ยนแล้ว
มีแบบมีความฝัน
น่าสิมีของง่วยเนาะอยู่ในนี่เนาะ เอ้ามันต้องมีของง่วอันนั้น
เออ เออว่ะ
เอาอีหลีตัว
แม่นอยู่ลูกเขางัวก็มีอยู่
ลืม
แมนมันต้องมี
แต่ว่าบ่ได้เอา
ลืมคิด
ลูกของงัวลูกเก่ากับลูกของงัว
เออแม่นอยู่
อันหลังกับป่าหลังใหม่ครับเอ
เออแมนแมนแมนเออ
เออ ๆ ๆ
อ
ขอกันใจคิดถึง
เอาอีหลีตัวมีลูกของงัวลูก
โอ้ สุดยอดเลย
เออสุดยอดเลย
เอา
สวยมากคุณแม่
เรียงล่ะ
พี่ชัยสุดยอด
โอ้
เสื้อสวยไหม
อันนี้เป็นคล้ายๆกับว่าเป็นเสื้อ story ความเก่าความหลังพี่น้อง โอ้ ได้มานี่ สุดยอดเลยนี่
ไอ้จำไม่ได้เห็นเสือของหัวละจ้องตัวหนึ่งเดินลวงหนาเลย
เอามันเป็นอันอีเลย
ใส่ของเกิน
เอาลูกของงัวมาใส่
คุณค่าทางจิตใจเนาะ
อืมเป็น
เอาไว้ก่อนบ่ให้ดอก
วันแรก
เออ
อันนี้จะเป็นแบบสังกะสีแม่สังกะสีขึ้นขีดสนิมมันสิเด้อละจ้องเด้อ
บ่ได้เพราะมันเป็นเสือรุ่นนั้น เดี๋ยวให้เพิ่นเอามาสวเดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเอาเฮ็ดมาเป็นตัวอย่างเลย
โอ้นี่ตัวอย่างบ่นี่
แม่นจ้ะ
ครับผม
สวย เอาแบบนี้
สวยมากเลย
สีนี้สวย สีม่วงอ่ะสวย
เนาะข่อยก็ว่าคือกันเพราะว่าข่อยเป็น
เนี่ยคน
มันเป็นแบบ
คนมักสีนี้
ออกแบบครับ
ม่วงอมชมพูน่ะ
เนาะ
สวยอยู่
คน
หน้า
เด้นี่
นี้ออกแบบครับ
หน้า
เอ
หน้าตาไม่ให้เลยออกแบบเสื้อ
อเนาะทำไมมันออกแบบ
โอ้ นี่บ่คนออกแบบเสื้อ
อาคนนี้
แม่นี่ล่ะพวกแบบ
เออ
เออเนาะ
คือซุ่มมันดมกาวจนพลาดร้อยเนี่ย
โอ้ ยก็แม่น
การใช้กับ
ตาได้
คือว่าคักแท้
ตาได้ไม่สวย
ไอเพิ่นสีส้มมาไอรอดน่ะล่ะ
เดี๋ยว คือส้มดมกาวเลยแต่ว่าพวกนี้สมองดีเลย
เออ
พอกาวมันไปขึ้นสมองเลยมันก็เลย
อันนี้คือคำชมมัน
ดึงดาว
จิน
วันนี้
อะ
ดึงดาว
จินตนาการหลาย
เอาเอาเอาดึงดาว
เออ เป็นแล้ว
เจ้าให้ค้าก็คอยได้ไปหน่อยดึงนะพุ่นดึงดึงดาวพุ่นอ่ะพุ่นอ่ะพุ่นอ่ะ
เห็น โอ้เนาะ
เจ้านายเบิกอันนี้ไปใส่สุดกบ
กูจะขอลองจะใส่ต่อเขาเหมือนแทนเจ้า
สิได้ใส่บ่เนอกมื้อนี้
โอ้ยมันบ่ฮ้อน มันมีพัดลมอยู่ข้างใน
เออบ่หอนกันยางไปยางตากแดดที่พุ่นไป
ยายแดดมันหุ่มๆก่อนตัวเนอ
แล้วก็ไปตากแดดแล้ว
ข่อยบ่ใส่สุดกบแล้วข่อยใส่สุดอีแข
ผู้ได้สตาร์ทรถไว้
ของเพิ่นของ
โอ้
ของเพิ่นเพิ่นเอาผ้า
นี่เพิ่น
พ่อพ่อลาอยากได้ประมาณนี้ล่ะพ่อ
มาส่ง
นี่
ฮะ
ลาอยากได้ประมาณนี้แหละ
หมุน
กลัวมึงเห็ดสมองก่อนบ่
เอาวะ
มีนุ่มบ่มีสมองมันก็คือเก่าหั่นล่ะ
โอ้ตายแดดมื้อนี้ตายแดด
พ่อก็ต้องมีทั้งสองอย่างดิโถ
เอาอย่างนี้ทำสายยุ้มมันดีก่อน
เออ ใส่อยู่
โอ้ย
แม่หน่อยเอาไว้แล้ว
มันคืออะไรใส่ยุ้ม
แบบว่าบ่ให้เหี่ยวใส่บอลน่ะแหมให้หมอเย็บแล้วดึงออกดึงดึงดึงให้มันตึง
เพราะว่าเอาซิปหลุดโลด
อุ๊ย
เออโอ้
โอ้
ระบบสิบล็อก
ปิดเลยสัตว์ปิด ปิดหูถาวรไปเลย
เฮ็ด
เราจะสั่งคลิปเลย
เอือสมน้ำหนา
เอาเอาเอาส้มหนาวนะ
โอ้ยสมน้ำหน้า
สิส้มน้ำหนายังเพราะจะปิดหูถาวรเข้าไปหาเมียใหม่
บ้าเนาะ
เอา
เอาว่าเสย
ปิดบอ
บ่ปิด
ตัว
สวย
ตัวนั้น
ดากจักไปเปลี่ยนหยังมาแหน่ โอ้ ไปแกกเอาขี้ตม
ทุกคนนางนี่คนนางแก้มอะไรใส่น้อง
กำลังปั๊มอยู่
เราสิออกไปจักโมงแลงๆไปหกโมงพู้นจั่งไป
แลงแลงแม่นแม่น
แรงๆแล้วมันหอน
มันแดด
มันร้อน
ได้อยู่หมองไหนพอ
บ่มีอะเนาะเตยเราไปเนาะ
อาบน้ำอาบในเย็นเย็นอยู่นี่จั่งไป
นอนเกือกขี้ตมกันก็ได้
โอ้ย
ผู้ใดสิรักกับสิต้ม
เฮ้อรถไฟมาเฮ้อ
จั่งว่า FC หรือเปล่า
ส่งส่ง
ป๊าดมื้อนี้มาหลายเนาะ
แค่ออกไปแค่เดียวถึง
บ่หลายเดะนี่เนาะแม่น้อย ถือว่าบ่มีคนมาเดะมื้อนี้เนาะ
โอ้ยว่า
ปกติหลายกว่านี้
เป็นตาเมื่อย
เดือดสวย
แต่เก่าข้อยก็ไปนอนในช่วงเนาะ แต่ว่ามื้อนี้นอนอิ่มแล้วบ่บุ
คนขับข้อยไปนอนทางใดบุเพราะว่าขับรถไกลมาเด้
ใคร
ใกล้ทำไหนพอ
ใครค่าคืบ
พวกโลก
หกกิโล
ทางสายยางเหมือนจอกเจาะจอกเจาะอยู่พอเลย
อืม ทางไปวัดบาจารย์ให้
ห้างนกก็มีพี่น้อง
ขอโทษนะพาไป
นี่เห็น
อีหลี
ไป
อยู่แบบธรรมชาติมันก็เลยมีห้าง
พอตัวนี้
วัด
นก
ต้นยอมีห้างนกนำ
วัดวันวัดบาจารย์วัดปู่ยังนะ
ต้นยอต้นยอ
เป็นภูหมุน
นี่หลวงปู่หมุน
ต้นยอนะ
นี่ออกไป
ป๊าดรถจอดอยู่หน้าเรือนสุดยอดเลย อันนี้เราก็สิเป็น เอ่อ ที่
โอ้ยเก้าสามหกเก้าทะเบียนรถหกเก้า
พี่น้องครับฝากกดไลก์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องบาสลำเพลิน Official ครับพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้อง โอ้ยร้อนมื้อนี้แกะมาลัยเพราะว่าจะทำ
สีฟ้าสีชมพูน่ะบ่
วันนี้
อู้สีแดงมาครบแล้ว
แสนแตก
เตรียมส่งใช่ไหม
เตรียมทรงบอโทษมาถูกจับแล้ว
มีแสนแตกอีก
เตรียมทรงแล้ว
เออ บ่าวโทนไม่ถูกจับแล้วครับ เพราะว่าเสื้อมาแล้ว
ฮอดเท่าใดแล้วพ่อมาลัยฮอดเท่าใดแล้วเก้าแสนไป
บอกกำลังสิกำลังสิทะยานเขาแปดแสน
โอ้แปดแสนถึงล้านแน่นอน
อีกสองเดือน
เดือนสองเดือน
เลยละ
โอ้ย เวลาเยอะแยะ เอาขอบคุณพี่น้องครับพ้อคลิปต่อไปสวัสดีครับ
เอ้าเขายืนเผื่อนไปสิบ